สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ถ้าใครสนใจกิจการร้านค้าที่เป็นสามารถทำเป็นพิพิธภัณฑ์หยกได้เลยนะคะ เป็น พิพิธภัณฑ์หยก แท้หยกโบราณหยกเนฟไฟเปิดพิพิธภัณฑ์ของเก่า เนื้อที่1ไร่25ตารางวานะคะ มี ของให้เยอะแยะมากมายดูนะคะ อันนี้คือ เจ้าแม่กวนอิมหยกนะคะ ทุกอย่างในร้านนี้เป็นหยก แต่ว่าอันนี้ยังให้ดูยังไม่หมดนะคะ แล้วก็คือ สามารถทำพิพิธภัณฑ์ได้ มีบ้าน7หลังนะ มีห้องแถว4ห้อง3ห้อง4ห้อง5ห้อง แล้วก็มีบ้าน7หลัง มีโรงรถที่ดิน1ไร่25ตารางวานะคะ แต่ทรัพย์สินที่มีอยู่ รวมมูลค่าทั้งบ้านทั้งที่ดิน หรือว่าไม่เอาบ้าน จะเอาแต่เอาแต่ ของเก่าหรือว่าหยก พิพิธภัณฑ์ไปทำพิพิธภัณฑ์หยกได้สบายๆเลยนะคะ39 ล้านนะคะ39 ล้านที่1ไร่ติดถนนสายเอเชีย8เลนนะคะ8เลนรถขาขึ้นขาล่องกรุงเทพติดถนนใหญ่การป้องกันปลอดภัยมากบ้าน 6-7 หลังมีห้องน้ำ จะทำเป็นสำนักปฏิบัติธรรมหรือว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์หยกเป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนเข้ามาชมได้นะคะ แถวนี้เป็นย่านธุรกิจค่ะ ไม่มีแต่ ก่อนถึงร้านนี้ก็มีปั๊มน้ำมัน 5-6 ปั๊ม คือตั้งแต่นี้ไปถึงนครสวรรค์มันเป็นย่านธุรกิจนะคะ แล้วติดกับครัวปลาท่าน้ำอ้อย แล้วก็ติดกับสี่แยกไฟแดง ใกล้โรงพักประมาณ500ประมาณ700เมตร800เมตรก็ถึงโรงพักคืออยู่ใน โรงพยาบาลโรงเรียนอะไรต่ออะไรอยู่ในที่ชุมชน แต่ว่าติดถนนสายเอเชียเหมาะกับการทำพิพิธภัณฑ์และการค้าเหมาะกับการลงทุนทรัพย์สินที่จะให้ทั้งหมดเป็นหมื่นล้าน แต่ขายในราคา39ล้านนะคะ ขายในราคา39ล้าน แต่ทรัพย์สินเป็นหมื่นล้านนะคะ แต่ ให้ในราคา39ล้านนะคะ คือสามารถทำธุรกิจหิ้วกระเป๋าเข้ามาได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเลย